ถ่ายแล้ว
ถ่าย ไม่เห็นเลย แล้วค่อยๆนะเล่นเล่นเล่นพักนะอย่าใจร้อน ใจเย็นใจเย็น ค่อยลากมาเล่นไปเล่นเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวมันหลุด จับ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 ไว้หน่อยอย่าให้มันไปไกลนะค่อยๆหมุนมาค่อยๆหมุนมา โยกคันออกโอ้โหสัตว์หลุดไปแล้วนะ โยกคันออกทางนู้นนะ โยกคันออกทางนู้นเดี๋ยวพันไม้ เท้าใต้ไม้แล้วช่างมันช่างมันช่างมันปล่อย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 มันพันไม้แล้วปล่อยปล่อยปล่อย เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยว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 บาดเดี๋ยวบาดขาด เดี๋ยวบาดขาดโน้ต ใต้นี้แล้ว
ตอบก่อนนะ
ไม่ตอบแล้วไม่ตอบ
เห็นตอนโดดปะ
ไม่รู้ดิ เยอะออกทางนี้ไหม ไม่ได้อย่าใหญ่ข้อไม้อันนี้นะ เอายกข้ามไม้ไปดิเออลากออกไปค่อยๆลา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 กไป พันไม้แล้วน็อตเดี๋ยวขาด เอามึงถ่ายเดี๋ยวกูนั่นหน่อย มันไปยังไง
ตอบก่อนแล้วกัน
ฮะ
ถ่ายปะถ่ายกันไหมนะ
เดี๋ยวเพิ่ง นะเพิ่งนะเพิ่งนะ
ไม่พันแล้วไม่พันแล้ว
พัน ถ่ายนะ มันเล่นไม่ค่อยเป็น เอาถ่ายถ่ายถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
อย่านั่นมาด้วย ถ่ายแล้วนะ
อืม
มันต้องมีไว้ดู เนี่ยเวลาปลามานะมันก็ต้องเยอะคันหนีแล้ว ไม่ใช่ปล่อยตามมันมากไม่ได้ เย็นใจเย็นไม่ขาด แต่จะให้เหนียว ตัวนั้นมันกัดอย่างนี้ก็เรียบร้อย
หูใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนั้นใหญ่กว่าเยอะ
4 โลได้ป่ะตัวเนี้ย
ไม่ถึง 3 โล
อ่ะ เอาไงถ่าย
เดี๋ยว